เดี๋ยวแม่ปลูกผักก่อนนะ
ตอนนี้รถอยู่ที่ระเบียงห้องนอนนะคะ ก็จะมีพริกขี้หนูค่ะ อันนี้จะเป็นโหระพา แมงลัก และนี่ค่ะ กระเพรา อันนี้เป็นต้นกระเจี๊ยบค่ะ ถั่วฝักยาว และนี่คือบวบ อันนี้ก็จะเป็นมะระขี้นกนะคะ ทั้งหมดเลย ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นมะเขือทั้งหมดเลยนะ มะเขือกรอบค่ะ แต่มันขึ้นมาได้แค่กระถางเดียวเองนะคะ อันนี้จะเป็นพริกจินดาแดงค่ะ ยังไม่ขึ้นมาเลย ผักโขม ถั่วพูยักษ์ได้ขึ้นมาแล้วนะคะ ถั่วพูธรรมดาค่ะ นี่ก็เป็นแตงไทยนะคะ แตงกวาไทยด้วยค่ะ อันนี้ยังไม่โผล่มาเลยนะ มะเขือพวงค่ะ ผักบุ้งนะคะ ขึ้นมาเล็กๆน้อยๆนะ ผักบุ้งเหมือนกันนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ ไม่เยอะเลย ปีนี้สงสัยจะไม่ได้กินยี่หร่าค่ะ ปกติยี่หร่ามันจะขึ้นก่อนพวกเลยนะ นี่เป็นผักชีฝรั่งนะคะ ผักชีใบเลื่อยค่ะ ยังเลย มะกรูดนะคะ ต้นนี้งามมากเลยค่ะ อะไรต้มยำอะไร หืม อยากเข้าบ้าน จะมาขึ้นอะไรตรงนี้ล่ะ ไปข้างโน้นข้างล่างโน้นเลย
ไปเข้าสวนกันอีกวันนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะลงมือปลูกผักอีกนะ ต้องไปถางหญ้าอีกค่ะ อากาศเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะ เดี๋ยวมีลมแรง เดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวแดดไม่ออกหนาวนะคะ ไป เมื่อคืนนะคะ ฝนตกชุ่มฉ่ำมากเลย นี่ผักของรถนะคะ อันนี้จะเป็น snow peach นะคะ ถั่วลันเตาแบนๆนะคะ อันนี้ก็เป็นถั่วลันเตานะคะ ปลูกเมื่อวานนี้ค่ะ มันฝรั่งนะคะ กำลังขึ้นสวยเลยนะ นู่นนะคะ ทั้งแถวเลยนะคะ
การปลูกถั่วแขกคนที่นี่นะคะ ก็จะง่ายๆค่ะ ก็คือพรวนดินให้เรียบร้อยนะ แล้วก็หว่านเอาเลยค่ะ หว่านไปให้ทั่วเลยนะ แต่สำหรับรถละคิดว่ามันเป็นการที่ทำให้เรารู้สึกเก็บถั่วได้ยากมาก รถเลยทำร่องให้ยาวแบบนี้เลยค่ะ
ถั่วแขกนะคะ เราลงมือปลูกกันนะ ลมก็แรงแรงแล้วปวดหัวมากเลยเนี่ย ใส่จะไม่ไหวแล้วค่ะ
โรยแบบนี้นะคะ ทีละเม็ดค่ะ มันจะได้ไม่ติดกัน แล้วก็จะได้ไม่ขึ้นอยู่รวมกันมากเกินไปนะคะ
ไปถึงนู่นเลยนะ สุดขอบนู่นเลยค่ะ ถั่วแขกเนี่ยมันปลูกง่ายนะคะ ก็ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากมายค่ะ กลบได้เลย บ่ายสองแล้วค่ะ ปลูกถั่วลิสงแล้วก็ถั่วแขกเสร็จแล้วนะคะ ก็เหลือแรดิชนะ ไปกินข้าวกันค่ะ วันนี้ได้เมนูปลาหมึกกับตำแตงนะคะ เราก็จะมาหั่นค่ะ เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ก่อนนะ
คนสเปนเขานิยมใช้กรรไกรนะคะ เนื้อมันจะ ไม่เละมาก ถ้าเราใช้มีดแล้วเนื้อมันจะเละแบบนี้ค่ะ ปลาหมึกนี่เนื้อมันไม่แข็งนะคะ เนื้อนิ่มมากเลย เข้ากันมากเลยค่ะ ถนนใกล้เสร็จแล้วนะคะ อีกนิดนึงลูซี่ก็จะเอาจักรยานมาปั่นเล่นได้แล้วค่ะ บรรยากาศนะคะ มาแล้ว
Oso. Fuera. Feo. Me hace culo.
<laughs>
Caca.
อืมนั่งเฝ้าดูดูซี่นะจะหลับไปได้เลยค่ะ เราเข้าสวนกันดีกว่านะ แดดออกนะคะตอนนี้นะ เดี๋ยวต้นกล้าสามอย่างนี่นะคะ ไปลงปลูกนะ ใส่กระถางใหญ่ค่ะ ถอดเสื้อยังคะ อืมอ่ะโอเค เก่งมากค่ะ ข้างนอกลมแรงค่ะ ก็บอกให้ลูซี่ใส่เสื้อผ้าให้มิดชิดนิดนึงนะคะ โอเคไหม เดี๋ยวแม่ปลูกผักก่อนนะ เปลี่ยนใส่กระถางใหม่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รดน้ำค่ะ ลูซี่ก็เล่นจนเหนื่อยเลยค่ะ ขอหลับพักผ่อนสักนิดนึง ย้ายผักทั้งหมดนะคะ ขึ้นไปบนบ้านให้หมดค่ะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอามาไว้ตรงด้านนี้ก่อนนะ ไว้บนบ้านนี้ละค่ะ ระเบียงห้องนอนนะคะ เพราะว่ายังเอาลงดินไม่ได้นะ ช่วงนี้อากาศยังหนาวอยู่ค่ะ เราก็รออีกทีด้วยนะคะ ช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ